ช่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่ช้างป่ามีอารมณ์พลุ่งพล่านนะคะ เป็นเหตุให้ออกจากป่าแล้วบางครั้งก็จะมาทำร้ายชาวบ้าน ในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ อำเภอสนามชัยเขต และอำเภอแปลงยาวส่วนใหญ่ ชาวบ้านจะประกอบอาชีพเกษตรกรทำสวนยางพารา เวลาออกมากรีดยาง มีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงเผชิญหน้ากับช้างป่าได้ทุกเมื่อนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆนะคะ มาฝากในการเอาตัวรอดจากช้างป่าค่ะ
พื้นที่จังหวัด ห้า รอยต่อซึ่งประกอบด้วย ชลบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว และฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ที่มีช้างป่า โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูหนาว ช้างป่าจะมีอารมณ์พลุ่งพล่าน บางตัวออกมาทำร้ายชาวบ้าน พื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ สนามชัยเขต และแปลงยาว เกษตรกรส่วนใหญ่ทำสวนยูคาลิปตัส และสวนยางพารา การออกมากรีดยางของชาวสวน สุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับช้างป่าได้ทุกเมื่อมาเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากช้างป่า จากนายเผด็จลายทอง ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกันนะคะ
ครับ เวลาเรามีความจำเป็นเนาะเพราะเราต้องทำมาหากินเวลาเข้าไปในต้องไปกรีดยางโดยเฉพาะ เราปรับพฤติกรรมแล้วเป็นกลางวันเนี่ยเราก็คิดว่าเราเห็นตัวช้างเราคิดว่าเราจะปลอดภัย แต่ด้วย ข้อเท็จจริงที่ดูจากในพื้นที่แล้วมีส่วนอยู่เนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ เราจะต้องพยายามทำพื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยให้เตียนให้หมด เพื่อให้มนุษย์มองเห็นนะครับเราจะได้มองเห็นและที่สำคัญช้างจะไม่มานอนนะครับมานอนอยู่ในที่เตียนๆเขาจะหลบซุกหลบเข้าไปในพื้นที่ที่ลับตาคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้เตียนให้หมดช้างก็จะถอยร่นไปนอนในจุดตรงที่มันลับตาคนนะครับการที่ทำให้เตียนเนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นแล้วก็ปลอดภัยขึ้น ทีนี้เมื่อมีความจำเป็นถ้าเราจะต้องไปกรีดในเวลากลางกลางคืนนะครับซึ่งมนุษย์มีข้อจำกัดในการมองเห็นเนี่ยการที่มีแสงสว่าง สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ปัจจุบันเนี่ยราคาไม่กี่บาทเนี่ยนะครับเราก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันสามารถจัดหาได้จากที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ สามารถให้ทางประชาชนหรือว่าผู้ที่มีความจำเป็นต้องไปกรีดยางเนี่ยติดเพื่อให้เห็นไฟส่องสว่างนะครับ เอ่อช้างจากประสบการณ์ในการผลักดันช้างกับทีมทุกทีมที่พูดคุยกันเนี่ย ถ้ามีความสว่างมากๆเนี่ยมันจะรบกวนในเรื่องของการมองของช้างเพราะฉะนั้นช้างถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะหลีกเลี่ยง นะครับในการเดินปะทะตรงๆกับแสงสว่างที่มีสปอตไลท์สว่างมากๆนะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับแล้วมนุษย์เราก็จะมองเห็นด้วยในเวลากลางคืน อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่เจอบ่อยๆก็คือการที่นำหมาไปด้วยตอนที่ไปกรีดยางโดยเฉพาะเวลากลางคืน หรือเช้ามืดเนี่ย เราต้องรู้พฤติกรรมของสุนัขของเรานะครับ เวลามันเห่าบางตัวเห่าแบบลักษณะแบบไหนเห่าอะไรเห่ากรรโชกลักษณะยังไงวิธีการเห่าหลายคนที่สูญเสียชีวิตจากการที่ หมาไปเดินไปไกลมากจากคนกรีดยางแล้วไปเจอช้างเห่าช้าง แล้วก็วิ่งวิ่งหนีพาช้างมาหาคน นะครับทั้งแต่แต่เดิมเนี่ยช้างไม่ได้มีเจตนาจะเดินเข้ามาอยู่ในในโซนพื้นที่ที่คนกรีดยางอยู่ แต่หมาเรานี่แหละไปไปเห่ามัน แล้วก็วิ่งนำมันมาหาคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านรู้พฤติกรรมของหมาของตัวเองอย่างเงี้ย เรารู้ว่าวิ่งมาลักษณะเงี้ยเราต้องหาที่กำบังละเนื่องจากว่า บางทีหมาหลายตัวนะครับ ที่ ทำให้เจ้าของเสียชีวิต อันนี้อันนี้จะเป็นประโยชน์มากกับการที่ถ้าท่านเอาเอาไปมันก็เป็นประโยชน์นะครับ เวลาหมาเห่าท่านก็ต้องพึงระวังตัวก่อนแล้วว่ามันเห่าอะไร โดยเฉพาะ ถ้ามันเห่ากันโชคแล้ววิ่งขยับเข้ามาหาเราเนี่ย ผมว่าท่านจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาแนวป้องกัน ไอ้ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางเจ้าที่เราพยายามออกไปให้ความรู้นะครับเพียงแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายท่านก็อาจจะติดภารกิจ แต่คนที่มาร่วมกัน รับฟังความ รู้ต่างๆ จากเจ้าที่ที่ลงไปเผยแพร่เนี่ย มันก็ควรบอกต่อกัน
ขณะนี้ทุกหน่วยงานในจังหวัดฉะเชิงเทราภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์กำลังเร่งแก้ปัญหาช้างป่าในพื้นที่อยู่นะคะ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่เองก็จะต้องดูแลตัวเองในเบื้องต้นเพื่อให้ปลอดภัยจากช้างป่าด้วยเช่นกันค่ะ Jiradapoonsawad ประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรารายงานจากอำเภอท่าตะเกียบค่ะ